จำได้ว่าตอนที่อยู่ไทยเวลาอยากกินเกาลัดจะต้องไปกินที่เยาวราชนะคะ ถ้าจำไม่ผิดหลายปีที่แล้วนะคะ เวลาซื้อกินถุงละร้อยร้อยยี่สิบคือนิดเดียวจริงๆค่ะ แล้วลูกก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยค่ะ พอมาอยู่ที่นี่ได้กินแบบสมใจอยากเลยค่ะ ลูกเกาลัดอันนี้พ่อปู่ได้มาในราคากิโลละประมาณ สองร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ลูกเล็กๆหน่อยก็ราคาถูกนะคะ ทุกคนโลละประมาณ ร้อยยี่สิบ บาท ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มันก็จะมีหลายไซส์ค่ะ แต่วันนี้พ่อปู่ได้มาลูกใหญ่จริงทุกคนค่ะ ลูกหนึ่งก็คือเกือบจะเต็มฝ่ามืออิงอะค่ะ เอามาถึงก็แช่น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นกรีดเปลือกของมันก่อนที่เราจะเอาเข้าไปอบนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะจะกรีดให้สวยเหมือนที่เขาทำขายก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่อิงขี้เกียจนะทุกคนอิงก็กรีดเอาแบบเอาแบบที่อิงสะดวกอะเวลาเราเอาเข้าไปอบมันจะได้ไม่ประทุนะคะ แล้วก็ตอนที่อบออกมาเสร็จแล้วมันก็จะแกะง่ายด้วยค่ะ อิงเอาเข้าเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาแกะก็แกะง่ายมากๆเลยค่ะ ลูกหนึ่งก็คือแทบจะเต็มฝ่ามืออิงเลยนะคะ เจอลูกใหญ่ๆแบบนี้กินฟินกินเพลินจริงๆค่ะ ทุกคนมันมาก แกะให้หมดนะคะ แล้วก็เอาใส่กล่องนั่งกินได้เรื่อยๆตลอดทั้งวันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมากินเกาลัดด้วยกัน